สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ครบและคุณปวินาไมวันนี้ถึงช่วงเวลา AC ซ l พกักับกเกษมสันแล้วนะครับผมจะพาไปเที่ยวต่อที่เกาะรงสันลมซึ่งเป็นเกาะที่ผมชอบที่สุดของซีนูวิวแต่ก่อนจะไปเที่ยวเกาะกันนั้นนะครับอยากจะพาไปรู้จักมโรโดโลแข่งที่5ถึงแห่งที่8ที่เราได้นำเสนอไปแล้วบางส่วนเชิญชมรายงานพิเศษครับ แล้วได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมรดกโลกของเวียดนามจำนวนสี่แห่งคือหมู่โบราณสถานเมืองเวเมืองโบราณหอยอันสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเซิร์นและป้อมปราการจากักรพรรดิแห่งทางลองฮาหนอยวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับมรดกโลกที่เหลืออีก4ี่แห่งของเวียดนามค่ะมรดกโลกแห่งที่5้าของเวียดนามก็คือป้อมปราการแห่งราชวงศ์โฮซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดทันฮวาริมชายฝั่งเวียดนามเหนือตอนกลาง ห่างไปทางใต้ของกรุงฮานอยหน0กิโลเมตรได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อปี2,554ป้อมประการแห่งราชวงศ์โฮมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีประตูสีด้านตัวปราสาทสร้างขึ้นจากก้อนหินปัจจุบันตัวปราสาทเกือบทั้งหมดได้พังทลายไปแล้วค่ะคงเหลือเฉพาะประตูปราสาทเท่านั้น มรดกโลกแห่งที่6คืออุทยานแห่งชาติตรงงาเคบังค่ะตั้งอยู่ในจังหวัดกวางบินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปี2546อุทยานแห่งชาตินี้มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็งหรือราว400ล้านปีก่อนมีภูมิประเทศเป็นกลุ่มหินปูนมีขนาดพื้นที่857ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นบริเวณที่มีหินปูนที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชีย มีบริเวณที่กว้างขวางทอดยาวไปถึงชายแดนของสอปปอลาวเลยค่ะนอกจากนี้อุทยานแห่งชาติปงงางเคบงังยังเต็มไปด้วยหินรูปร่างต่างๆและถ้ำม,มากมายและยังเป็นสถานที่หนึ่งในสองของโลกที่เป็นหินปูนที่มีลำฐานใต้ดินขนาดใหญ่และเมื่อเดือนเมษาย,ยนปี2552นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้ค้นพบถ้ำใหม่ที่นี่ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นถ้ำใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ โลกแห่งที่7ของเวียดนามคืออ่าวฮาลองค่ะซึ่ตั้งอยู่ในจังหวัดกวางนินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปี2 5 3 7อ่าวฮาลองในภาษาเวียดนามนั้นหมายถึงอ่าวแห่งมังกรผู้ดำดิ่งซึ่งเป็นความเชื่อตามตำนานพื้นบ้านของชาวเวียดนามนั่นเองค่ะในอ่าวฮาลองมีเกาะหินปูนจำนวน1,969เกาะเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณเอ่าวสองเกาะ คือเกาะกัดบ่าและเกาะต่วนโจทั้งสองเกาะนี้มีคนมาตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างท้าวอรอและเป็นเกาะท่องเที่ยวค่ะมรดกโลกแห่งสุดท้ายของเวียดนามก็คือแหล่งภูมิทัศน์จางอานอยู่ไกลกับเมืองนินบินจังหวัดนินบินเป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยวสำหรับล่องเรือในคํำแหล่งภูมิทัศน์จ่างอานนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแบบผสม ทั้งทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติเมื่อปี2 5 5 7ค่ะได้รู้จักมรดกโลกของเวียดนามครบทั้ง8แห่งแล้วคุณผู้ชมคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า10ประเทศในอาเซียนมีมรดกโลกที่ไหนกันบ้างตอนต่อไปจะพาไปรู้จักกันค่ะ ที่ยวใช่ไหมครับมรดกโลกทั้ง8แห่งของเวียดนามมีเวลาบ้างๆก็ลองไปดูนะครับเอาละครับกลับกันมาที่สีนวิวจันท์นังคานที่ผ่านมาผมพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเกาะรงซึ่งเป็นเกาะสําสหรับคนที่ชอบปาร์ตี้ชีวิตติดดินสบายๆอยู่กับฝรั่งมังค่าเยอะๆนะครับถ้าชอบปาร์ตี้ต้องไปเกาะรงและเมื่อวานนี้ผมพาไปเกาะสงสาซึ่งเป็นเกาะที่ชื่อภาษาไทยแปลว่าเกาะคู่รักแต่เกาะนั้นสําหรับมหาเศรษฐีอย่างเดียวนะครับเพราะราคา ห้าหมื่นบาทขึ้นไปแต่ว่าสวยแน่ๆมาดีฟของอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เกาะลองบีชเกาะลองบีชคือเกาะที่มีหาดยาวๆ,ๆอันนั้นก็สวยสงบแต่ตอนนี้เอาละครับขึ้นเรือไปกับผมเลยผมจะพาไปที่เกาะลองสันเลมนะครับเกาะนี้เนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเกาะรงประมาณ20นาทีเป็นส่วนตอนใต้เข้ามานะครับเรานั่งเรือใช้เวลาประมาณ20นาทีด้วยสปีโบนเนี่ยครับถ้ามองจากภาพถ้ามองเข้าไปแค่มองเข้าไปเนี่ยทางซ้ายก็จะเห็นเป็นหาดทราย ทางขวาก็จะเห็นเป็นหาดทรายนะครับถ้าเกิดมองจากด้านบนถ้าขึ้นเครื่องบินมองลงมาเนี่ยนะครับด้ยใช้โดรนเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจเลยทีเดียวหาดทรายนี้นะครับ,รบพอมาถึงเนี่ยครับสะพานเดินเข้ามาน้ําใสขนาดนี้ตอนพาไปเที่ยวเกาะรงก็ว่าน้ําใสแล้วเกาะลองบีชก็ว่าน้ําใสแล้วดูก่อนนี้สิครับเฉพาะแค่สะพานเข้ามาเนี่ยยังน้ําใสขนาดนี้ นะครับเอาละครับผมพาไปทางหาดด้านซ้ายก่อนซึ่งจะสั้นกว่าหาดด้านขวาเนี่ยครับบรรยากาศน้ําใสอดใจไม่ได้ครับขออนุญาตลุยลงไปยืนในน้ําทะเลเลยนะครับเพื่อให้เห็นว่าใสขนาดไหนเนี่ยครับแทบจะอยากหมุนขอหมุนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนรอบตัวให้เห็นว่าท้องฟ้านั้นใสเหลือเกินน้ําทะเลก็ใสเหลือเกิน ครับแล้วทรายในละเอียดยิบเลยทุกจุดที่เรายืนเนี่ยจะเห็นปลายเห็นอะไรต่างๆนานาว่ายเต็มไปหมดเนี่ยครับบรรยากาศน่ารักมากๆลองเดินมาที่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวานะครับซึ่งจะมีชายหาดทรายสีขาวเช่นกันยาวสุดกหูลูกตานี่แหละครับสองหาดนี้รวมกันเนี่ยเป็นชายหาดที่ยาวสุดลูกหูลูกตาถึงเรียกว่าหาดรงสันเลนสันเลนแปลว่าสุดลูกหูลูกตานะครับผมเดินมาด้านนี้ด้านขวาก็จะมีคนนิยมมา พักผ่อนด้านนี้เยอะกว่าเห็นไหมครับจะมีฝรั่งมานอนอาบแดดกนันอยู่ที่นี่สบายๆนะครับเกาะแห่งนี้เนี่ยชายหาดเรียกว่าบริสุทธิ์มากไม่มีเตียงผ้าใบใครอยากนอนเนี่ยไม่นอนกับพื้นใสยก็ปูเสื่อนอนกันเลยขนาดนั้นผมขออนุญาตเดินลงน้ําไปนะครับเพื่อให้ดูว่าน้ําตรงนี้ใสขนาดไหนเดี๋ยวจะเอามือจิ้มไปในน้าทะเลเลยนะครับให้ดูว่าเอากล้องจับเลยครับว่าริชแบนรักในหลวงที่ผมใส่อยู่เนี่ยถ้าลงไปในน้ําทะเลที่กเกาะรองสันเหลือมแล้วเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านี่คือผลครับ เห็นไหมครับน <pi> <iesz> ้ on ําใสขนาดนี้เห the ็นหมดละเอียดหมดเลยนะครับอันนี้คือความใสความมีเสน่ห์ที่พักบนเกาะรองสันเดิลมนั้นมีมากมายหลายราคานะครับตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักสองสามพันอย่างบ้านที่เห็นเนี้ยราคาประมาณ2,000บาทเศษก็อยู่ได้แล้วนะครับเขาเขาจะสร้างให้อยู่กับธรรมชาติสังเกตนะครับเกาะส่วนใหญ่ของกัมพูชาที่ผมพามาเที่ยวครั้งนี้เนี่ยบ้านทั้งหลายรีสอร์ททั้งหลายเนี่ยเขาพยายามสร้างให้กลมกลืนกับธรรมชาติอย่างหลังที่เห็นอยู่เนี้ยนะครับ อันนี้สีหหลังนี่กลมเกินหมดแล้วหลังพิเศษที่สุดครับหลังนี้เนี่ยเป็นข่าวอยู่ในทั่วโลกเหมือนกันอยู่ในเว็บไซต์ที่นักท่องเที่ยวเอาไปขึ้นเป็นบ้านอยู่บนต้นไม้เป็นรีสอร์ทอยู่บนต้นไม้เห็นไหมครับสามารถปีนขึ้นไปพักได้ก็มีความเก๋ไก๋เลยราคาก็ประมาณนี้ครับแปดสลาร์สหรัฐประมาณ2,000กว่าบาทพักที่นี่ไม่มีอะไรบังเลยถ้าเราเดินตามชายหาดที่ว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นอีกหลายๆรีสอร์ทเหมือนกันอีกมีประมาณ10กว่ารีสอร์ทที่เราจะมา พักผ่อนที่ได้อาหารการกินบนเกาะแห่งนี้ก็ราคาธรรมชาติครับราคาไม่ได้แพงกว่าปกติเท่าไหร่นักมีอาหารมีเครื่องดื่มเกาะน,นี้เหมาะจริงๆสําหรับคนอยากจะมาพักผ่อนนะครับเอาหนังสือดีๆมาสักสองสาเล่มอยู่นอนที่นี่สักสามสี่ 3, 4, คืนไม่ออกไปไหนใช้ชีวิตมีความสุขกับแสงแดดสายลมแล้วก็น้ําทะเลใสๆทรายส,ายส,ายส,สวยๆนี่รับรองว่าเกาะแห่งน,นี้เป็นเกาะที่น่าไปพักผ่อนมากนะครับอันนั้นก็เป็นเกาะทั้งหมด4ี่เกาะรวมแล้วเราไปครบแล้วนะครับ เกาะรงเกาะรงสันเลมนะครับเกาะทรงซาแล้วก็เกาะลองบีชนะครับทีนี้จะพาไปเที่ยวอีกที่เข้ามาในเมืองครับเข้ามาในเมืองไปดูกันจะมีหาดอีกหาดหนึ่งเวลานั่งเรือกลับเนี่ยนะครับจะเห็นไกลๆตึกซ้ายมือนั่นแหละครับเขาเรียกภาษาชาวบ้านเรียกโรงแรม7ชั้นหรือโรงแรมอินดีพีเดนซ์เป็นโรงแรมที่สร้างอยู่บนหาดอินดีพ d เดนซ์ซึ่งเป็นหาด ส่วนตัวเหมือนกันนะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วผมพาไปหาดซกขาเป็นหาดส่วนตัวนี่ก็เป็นหาดส่วนตัวเช่นเดียวกันไปดูโรงแรมนี้เก๋ไก่ครับอดีตพริยาปพระดีสารัตนะครับเจคลินเคนเนดีก็เคยมาเยี่ยมเยือนตรงนี้ในปี2510แล้วดูห้องที่เธอพักสิครับสวยมองซ้ายมองขวาเนี่ยเห็นวิวทะเลงามขนาดนั้น ห้องสีส้มที่ผมชอบด้วยนะครับราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับในหลักพันเนี่ยอยู่ได้แล้วนะครับห้องสีส้มนี่ก็เหมือนกันครับเห็นทะเลทั้ง2ด้านเลยนี่คือโรงแรมอินฟินต์และความเก๋อยู่ตรงชายหาดครับเราเดินจากโรงแรมเนี่ยเราลงลิฟต์จะเดินลงบันไดก็ได้นะครับลงลิฟต์ไปที่ชายหาดเป็นชายหาดส่วนตัวซึ่งเฉพาะแขกโรงแรมนี้เท่านั้นที่มาพักได้ หรือว่าเป็นโรงแรมที่เก๋ไก๋อันหนึ่งนะครับแล้วก็ผมไปดูห้องทุกห้องละถึงจะเป็นห้องธรรมดานั้นก็พักได้คุ้มราคาเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีต้นไม้มีหลายอย่างให้พักผ่อนกันได้เต็มที่ครับนี่ก็คือสีโนวิวในมุมที่อยากจะพาไปเที่ยวอยากพาไปรู้จักไม่ไกลกรุงเทพเลยนะครับขับรถจากกรุงเทพไปตราดจากตราดไปอีกสองชั่วโมงเร็ศษก็ถึงแล้วถ้ามีเวลาว่างลองหาโอกาสไปเที่ยวกันประเทศในเอเชียเหล่านี้เองวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาลวครับสวัสดีครับ